มาแล้วท่านผู้ชม
วิ่งตัวใหญ่
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Fish Jung นะครับ วันนี้เรามาแนวแปลกนะครับก็คือว่าเราจะตีเหยื่อปลอมนะครับผม ก็มาล่าปลาช่อนกันนะครับท่านผู้ชม ก็จะมากับน้องสอนนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ของผมก็สำหรับผมก็ตีเหยื่อปลอมนี่เป็นมือใหม่นะครับ น้องสอนเนี่ยมือโปรนะครับมือโปร ถึงขั้นทำเหยื่อนะครับเหยื่อปลอมนะครับนี่ตอนนี้ น้อง <laughs> ก็ทำเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันได้เลยนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เริ่มได้เลย
วัด
เฮ้ย
แอ่งเมื่อกี้อ่ะ
จริงเหรอ โอเคสอนได้แล้วเว้ยท่านผู้ชม ตรงนี้น่าจะมีนะมันดูเงียบๆโหตัวใหญ่นะ
เออ ใหญ่
เดี๋ยวไปโทรใกล้ๆเลย โอ้ กัดแรงไหม โอ้ท่านผู้ชมสอนได้แล้วครับตัวแรก
ไอช่องหลังอ่ะไอช่องเล็กๆข้างหลังอ่ะ มันเข้าไปเลย
โอ้โหเข้าไปลึกเลย โอเคครับท่านผู้ชมสอนนำหนึ่งแต้มแล้วครับ
ผมว่าน่าจะมีอีกนะ
จริงเหรอ อุ้ย มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วครับมาแล้วครับ สอน โอ้ย หลุดว่า เกือบรอแล้วโอ้โห
เวลามากินก็พี่ ให้พี่ก็วัดส่วนเลย
ต้องวัดเลยเหรอ
วัดเลยพี่
มันติดแล้วเมื่อกี้อ่ะผมไม่ได้วัดอ่ะ ที่ผมไม่ได้วัดนะครับท่านผู้ชม ผมม้วนมาเลย เอ้าได้แก ต้องสอนได้แล้วครับท่านผู้ชม
ตัวเล็กเลย
ตัวเล็กก็เอา ไว้ใกล้เลย โอ้โห
ปลาช่อนกอก
โอเคครับไซส์สวยงาม ไม่แฮวแล้วเว้ย <laughs> ก็พี่เห็นอยู่หลายตัวอยู่นะ ไซส์สวยอยู่
แห่ไทยก็หวานใจเท่าไหร่
ไซส์สวยอยู่นะ
ใช่ ฝั่งนี้ไม่ถูก ผมว่าน่าจะเป็นปลาเข้ามาจากเนี่ย
ข้างนอกเนี่ยเขาไม่ได้เลี้ยงหรอก
ผมว่าแห่ฝรั่งเลยพี่
ที่นี่เขาไม่ห่วงเหรอ นะ
ผมเห็นปลาช่อนตาย
ทำไมตายอ่ะ
ร้อนหมดเลยพี่
ไม่ได้ใส่น้ำมันเหรอ
ไอ้
ตัวไหนตายตัวใหญ่เหรอ
ตายคู่ ผมว่าน่าจะร้อนแหละตอนจับตอนแบบ สักป้ามันเลย
สองฝั่งเลย
โคตรเยอะเลยพี่
แม่มีอีกนะ
ถ้าเป็นแห่จิ๋วอะฮะ
โอ้
ใช่ไหม
สวยสวย เออเนี่ยเด็ดอยู่โอ้โหเยอะจังวะ <laughs> กี่ตัว
4-5 ตัวพี่
ดูท่านผู้ชมสอนบอก ตกปลาช่อนเบื่อแล้วนะครับ ใช้แหฝรั่ง5 ศอกผมว่านะครับ ข้างนาครับผม ปลานิลนะครับปลานิลไซส์สวยเลยทีเดียวเชียว ดูครับท่านผู้ชมโอ้อ้วนด้วยนะ
ได้แต่ปลาเลย
อ้วนตับเลย
อ้วน
อ้วนทุกตัวเลย ใช่ปะเนี่ยสอนมันบอกเขาเลี้ยงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่พี่ผมยังเห็นถึงลุงคนลุงเขาใช้แห่ไทย
มันเยอะไปเปล่า
ก็ผมเห็นลุงเขาใช้แห่ไทยจากตรงกลางแล้วลากอะ
เหรอ
แล้วผมก็เอาแห ที่ซื้อพี่มาหว่าน ไม่เจอเลย
เขาเก็บหมดแล้วดิ
ง่ายเขาจะหมด
ท่านผู้ชม <laughs> แรมเลยว่ะสอน
ใช่
ปลากระดีออกปล่อยไปเลย
แต่ผมว่าน่าจะไม่ได้เลี้ยงหรอกมันน่าจะเข้ามา
อย่างเยอะเลยอ่ะ
ถ้าเลี้ยงมันน่าจะเยอะกว่านี้
สวยๆอ่ะ ถ้าเลี้ยงจะเป็นตัวใหญ่กว่านี้แล้วไซส์บิ๊กแล้วนี่แสดงว่าปลาเกิดโตไม่ทัน
ใช่ ผมว่าพวกลูกปลาไง
โตไม่ทัน
ก็เลี้ยงง่ายดีตัวใหญ่
เก็บ
เพราะผมเคย มันเป็นบ่อข้างๆผมเนี่ยแหละผมหว่านบุ้มทีเดียวได้ประมาณ8-9 ตัว แบบตัวใหญ่ๆเลย
แล้วปล่อยไปตอนนั้น ที่เราเก็บ ใช้สวยนะท่านผู้ชม ตีปลาช่อนมาครึ่งวันแล้ว ได้2 ตัว
ร่างนั้นเลย
ตรงนั้นหลุดหมดเลยครับ ส่วนที่จังก็ วัดไม่เป็นครับโอ้โหปลาหลุดเสียดายมากเลย <laughs> แหลมเลย
ได้ไหม
<laughs> พอได้กินลุง
ได้
ลุงยิงนกเหรอ
อืม
อันนี้ ลุงยิงนกหรืออะไรเนี่ย
ฮะ
ยิงนกเหรอ
โอ้มาดิ
อ่ะ
ปวดไปเยอะสิ
ได้เลย
ไม่มีถุง
ถุงก็เราตอนเราดึงไงลุง
ไม่มีถุงนี้จะไปติดยังไง
ดึงลงทางข้อ
ตอนเราดึงไง
เดี๋ยวผมว่านให้เร็วลง
เดี๋ยวมาให้ดู
ถ้ามีถุงนี้จะติด ดี
เดี๋ยวผมว่านให้ดู อันนี้ถุงนี้
ของเรามีถุงแต่มัน ได้ แต่ไม่ โอ้ไม่จานอยู่ข้างบน
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงถุง
นะครับ
มันไม่ต้องลงน้ำ
ของเราก็ไม่ลงน้ำ
<laughs>
โอ้ยมันอืด
เดี๋ยวลงเวลากดก็ดึงนี่ได้เลย
นี่กดออกได้เลย ง่ายๆ
แค่นี้สั้นๆ
ไม่บานเลย
เอาแถวบานมันก็ได้ปลา ได้ไม้ด้วย
อุ้ยอุ้ยได้อยู่
ไม่ใช่ขยะไม่รู้
ได้ใช้อยู่
ก็พอดีมาแถวกับบ้านพอดี
ฮะ
<laughs>
มันมีจอนอย่างนั้น
นี่อันนี้ขนาดขาดเยอะแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ซ่อม ยังไม่ได้ซ่อมเลยขาดบานเลยเนี่ย มันง่ายมันเร็ว
ทอดง่ายดี
กดง่ายลง
นะฮะ ผมก็ใส่นะต้มยำก็สบาย ไปเก็บ โอ้
อุ้ย
ถ้าสมมติถ้าผมโยนมือถือเข้าไป
นี่โยนหัวมุมนู่น หัวมุมย่าน พอดีแถวนี้เขาไม่ห่วง นะ ลุงงงเลย นี่มันจะไปได้อะไรเนี่ยไม่มีเผา
แต่ผมว่าถ้าไม่ขาดน่าจะดีนะ
ไปเลยไปหมด
ขนาดขาดยังได้
โอ้ย อุ้ยใหญ่
อุ้ย
โอ้ตัวแดงเลยไอ้เหี้ย
ว่าไปข้างๆแบบชน แม่งได้เฉยเลย
ทันด้วย มันขึ้นจิบน้ำเบลอเลย
เจอทอดแล้วพี่
ได้ช็อตแล้ว
ครบเลยปลานิลปลาช่อน
ครบเลยวันนี้ ทั้งหว่านแหทั้งตกปลาปลานิลไปปลาช่อนด้วย
ใหญ่
ครบเครื่อง
มันมีอีกอ่ะ
นี่สอนได้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
โอ้โหครึ่งโลได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเลย
น่าจะครึ่งโล
ได้
ไป แอ่งนิดเดียวนะครับข้างนา เรียกคิดว่ามีแต่ตัวเล็ก <laughs> นะ มีตัวใหญ่ด้วย
เขาอยากได้เหรอ
ระหว่างตีปลาช่อนสมใจแล้วครับเห็นปลานิลลอยหัวเยอะนะครับ ระหว่างตีปลาช่อนก็จัดซะหน่อย
เต็มถังเลย
<laughs>
แต่แรกผมนึกว่า มันไม่มีนะยกมาเต็มเลย
อ๋อ หลายตัวอยู่นะ ปลานิลสะอาดด้วย ทั้งเลยที่เกียจเดินไกลนะครับ เดี๋ยว ร้อยแม่งอย่างนี้เลย
แต่เขาบอกว่าแถวนี้ไม่มีคนเอา
ฮะ
เขาบอกแถวนี้ไม่มี
แล้ว
เลย
แหฝรั่ง5 ศอก 2020ทำงานแล้วครับท่านผู้ชม
จบมาเลย
โอ้ท่านผู้ชมสุดยอด สอนหว่านแหไม่แตกก็ยังได้ปลานะครับท่านผู้ชม
ใช่ผมไหวครึ่งงาน
ก็ไม่ต้องกังวลนะสำหรับใครใช้แหไม่เป็นนะครับ
ผู้หญิงก็หวานได้
ขอแค่มีตัวนะครับท่านผู้ชม ถ้าตัวไหนมีตัวนึงก็ติดนะครับ สอนมา
ขนาดผงติดยังหวานได้เลย
ข้างก็ติด
เอาตัวใหญ่ก่อน
<laughs> โอ้ไม่ยอมไม่ยอม
ลุงบอก เวลากูไปนะมึงไปหมายอะไรก็ไม่รู้ เวลา กูไม่ไปนะได้เต็มเลย
เป็นอะไรที่ perfect มาก นี่ท่านผู้ชม โอ้ยนั่นนั่นนั่นตอน โดน
ต้องมีมั่งอ่ะ วิ่งเป็นตัวใหญ่ โคตรเยอะอะพี่ เต็มแห
สอนใจนะเขาไม่ใช่เลี้ยงนะสัตว์
ก็เจ้าของเขาขับรถไปขับรถมาอยู่ เมื่อกี้เจ้าของมัน
สอน สอน เขาไม่ได้เลี้ยงนะ
ถ้าเมื่อกี้เจ้าของก็ขับไปอะ
มันเยอะเกินนะเว้ย
แล้วก็มองเรา แต่แบบถ้าเป็นบางคนเขาจอดอะ ไอ้วานบ่อ
เฮ้ย บอกพี่นะอะไรเงี้ย
ปลาเขาเลี้ยงใช่
บอกเลี้ยงนะอะไรเงี้ยโอเคเราก็จะเดินกลับ
ใช่
ตรงนั้นเริ่มปล่อยแล้วเหรอ เฮียโคตรเยอะ พี่รู้แล้วตอนเห็นถังป่ะ
เอออยากให้ เห็นอยู่ จากวันหนึ่งรถเข็นแล้วหวานได้ <laughs> มารอบหนึ่งหมด
ท่านผู้ชมหลายตัวนะครับไซส์ใหญ่5 นิ้วขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม โอ้สอนได้หลายตัวละ
ผมต้องถ่ายลงเฟซละ
นี่ นี่โอเค
ถ่ายไงถ่ายนี่
ยืมถังเขาก่อนไหมแล้วค่อยมาคืน
ผมว่าอยู่
ไปยืมมาไป นี่ไงถังดำเนี่ย พอดี
จริงๆเลย
อุ้ย ใหญ่ยะ
เออ
ใหญ่
หวานยังไงก็ติด มันตัวเหลืองไง
ท้องขาวได้อยู่
ตัวกลมเลย
สมบูรณ์ไง มันเป็นปลาปนินา
เพราะว่ามันอยู่ข้างๆไหน ใช่ข้างๆ
อาคารต้นหญ้ามันหลบแดด
พี่เดียวแค่นี้ยังติด มันอาจจะไม่ติดก็ได้มั้ง
พี่ว่านอนมานอนพื้นแน่เลยว่ะ ถอน
ไม่ใช่ปลาหมอเลย
หมอไทยเหรอ วิ่งไม่ทันนะเว้ย
ผมว่าไซส์เท่านี้แม่พี่ก็เอาไปแดดเดียวได้
เอาหมด วันนั้นเห็นเวลาอร่อยปะล่ะปลานิลปลาเค็ม
ใช่
ตัวเล็กอร่อย
ผมตากแห้ง ผมค่อยมาวันหลัง
ปล่อยไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาใหม่ <laughs> ตอนนั้นปล่อยไหม
อ้าว
ตัวเมื่อกี้เอา <laughs> นี่ปล่อยไปแล้ว
เดี๋ยวว่ามาเลยเดี๋ยวไว้เจอ
เอ็งจับยังไม่ถูกขั้นตอนแล้วเนี่ยเพราะแห่ฟาวโซ่ต้องจับสองทบ จับทบเดียวแหละถูกแล้วถูกเจ๊งกินทับอะแต่ว่า ไอพี่บอกให้
เดียว
เอ็งหวานไม่บาน
เดียว
เอ็งทำให้ตั้งท่าก่อนพร้อมหวานอ่ะ แล้วอันเนี้ยต้องจับขึ้นมาหน่อย จับร่วมมานิดนึง อีก เนี่ยจับมาแล้วจับขึ้นมา อย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยจับขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนสามส่วนแบบพายอ่ะ
อ๋อ
สูตรใหม่แล้ว สูตรต้องสูตรเพาโซ่ บางวันใหม่ นะ ใช่ไหม ยังว่าอยู่หวานทำไมหวานไม่บานวะ นั่นไงนั่นไงใหญ่ด้วย
อืม
เก็ตยัง
อาจจะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพี่
อืม
ถ้ารูปแบบนั้นนะมันจะเป็น2018มันใช้ได้ผลอยู่ แต่ถ้า2019มันเป็นเพาโซ่ มันต้องใช้สูตรนั้น
ไง
อันนั้นปล่อย พี่ว่าพื้นมันร้อนแน่ๆเลย ควันขโมงเลยดู
อ๋อ
โอ้เดินมาไกลเหมือนกันแน่เรา
มันพันไงพี่มันเลยไม่เหนื่อย
ตัวนั้นเอาตัวนั้นตัวใหญ่
ผมว่าถ้าเจอแบบนี้สัก3-4 อันหมายอะ
โอ้
หมายนั้นก็เป็นแบบนี้แหละพี่ไซส์ประมาณเนี้ย
ละ ได้อยู่
ผมว่าปลาน่าจะเข้าไปนี่นะ
ก็ลองดู
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนทุกช็อต ลองรถรอสอนลองรถ
เกิดขึ้น
สอนบอกว่าเล่นซะหมดบ่อแล้วมั้งเนี่ย
แล้วคิดดูอย่างนี้เดินกลับอีกอ่ะ
มีเต็มถังแน่ๆอันเนี้ย อีกแล้วครับขากลับ ก็สวัสดีครับผมก็จะขอสรุปผลงานวันนี้นะครับกับ Fish Jung ตกปลานะครับก็คือ Fish Jung ก่อนนี้ มาตีเหยื่อปลอมนะครับผมก็ไม่เคยตีมาก่อนเลยนะครับนี่ครั้งแรกเลยมากับน้อง น้องสอนเขาสอนว่านนะครับไอสอนตก <laughs> สอนว่านพูดผิดเลยกู ก็ของผมก็น่าเสียดายนะครับที่หลุดไปตอนนั้น คงจะดีใจนะดูเลยกูรอดแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ก็แต่น้องสอนนี่ได้2ตัวนะครับปลานิลไป ปลาช่อนนะครับ นี่ยกให้ดูหน่อยดิ2ตัวนี้น้องสอน น้องท่านผู้ชมดูหน่อย
ใหญ่
นี่ ก็น่าจะโดนแดดเผาไปหน่อยนะ น่า <laughs> จะตายแล้ว
จอยอะอยู่ในถังร้อน ใหญ่ใหญ่กว่าแขนอีกมั้งอะ
ประมาณอู้แขนได้เหรอเนาะ
กำลัง ทำได้
ประมาณแขนแหละ ก็ที่เหลือก็จะเป็นผลงานของแหฝรั่ง5ศอก2020นะครับ ตัวนี้
พอดีเจอ
พอดีผม ติดใต้เบาะรถมาด้วย เพ <laughs> ราะว่ากันแป๊ก <laughs> กันแป๊กไว้หน่อยนึง ก็ได้เรื่องนะครับก็ ดูนี่ครับโอ้โหปลานิลไซส์ใหญ่นะครับเนี่ยประมาณ 5-6 นิ้วนะครับตัวนี้ ที่เหลือก็จะเป็นไซส์3นิ้วขึ้นนะครับดูครับโอ้โหสวยงาม ส่วนกบยางของน้องสอนนะครับน้องสอนทำเองนะครับตัวนี้ ก็สำหรับใครที่สนใจก็มาสั่งได้ที่เพจของ Fish Jung ก็ได้นะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวผมจะดำเนินการเรื่องได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวละ100นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สนับสนุนน้องสอนได้นะครับผม
เอา
โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ ก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ พวกเราก็ขอไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับน้องสนครับ
สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ
บาย ดูครับ ปึ๊บ โอเค ลอยมาเลย ปลาลอยไปเลยเหี้ย
อยู่ว่าพี่กันนะ ไม่มีค่า
จริงแล้วครับท่านผู้ชมระหว่างกลับ
ลึกมาก
โอ้ระหว่างกลับครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับสอนเอาแล้ว
ได้ฟังครับ
นี่ ตรงนี้
ว่าเต็มปากเลย โหให้รอเลย
รอเลยครับท่านผู้ชม
แรงจ้ะ
อีกแล้วเหรอ ถอนได้แล้วครับคุณผู้ชม อะไรของมันวะ มันเป็นน้ำใหม่ใช่ไหม ไหน โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยท่านผู้ชม ตัวที่สองครับตรงนี้ที่ตรงไหนเนี่ย
เนี่ยพี่ข้าง
แล้วฝั่งนี้มีไหม
มีอยู่ผมเห็น สายใหญ่ มันกัดตรงหญ้าขอบหญ้าพี่